อ่ะ give me five give me five ก่อน give me five เออนี่นี่
มาหายายอ๋อจะเอากระโปรงยายเอ้ยกระโปรงยายสวยไหมลูก
Give me five ก่อนลูก ดูตา give me five ก่อนจ้าก่อนอ่ะ give me five เร็วเร็วเร็ว give me five ก่อน อาจ้าย่างดิ
จ้ามาจ้าจริงจ้าผมก็ครับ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 แฟนผมก็ครับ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 อ่าเขาต้องเต้นแฟนผมก็ครับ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 แฟนผมก็ครับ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 แฟนผมก็ครับ
ชุดน่ะนะเอ้ยกระโปรงยายสวยไหม
พับพับพับแฟนผมก็ครับ
ยิ้มได้ประจำเลย
พับเอาไว้แล้วเนี่ย เอาเป็นผมเขาพับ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  ไหนทำทำทำคอก่อนพับพับพับก่อน
โอ้ยเขาไป
ที่เขาเต้นสนามบิน
โอเคยกมือไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะนนนนนบ๊ายบายนน
หมวยน้อยหมวยน้อย
ข้อพับ ข้อพับคือเบิร์ดเชือก
give me five เอ้ย
พี่น้องเอ้ยมาหอดสนามบิน
ดีดดองดอง ดีดดองดอง ไม่เอานะคะ ตื่นเต้นลายได้ออกจากบ้าน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นได้ออกจากบ้านนะคะ
อันนั้นจานนี้แหละอาแบนผมก็ว่ายึกยักยึกยักยักยึกยัก อาตูตูอาตูตูตู
สิเขาแต่ข้างในเด้อ
ไอ้ด่าแบน
มาทางนี้มามาทางนี้มา มาหาป้าแอนมา ไปแอนลมขึ้น ล่าสุดป้าแอนลมขึ้นนะคะ
ช่างโอเคนะ รอรถพี่น้องรอรถอยู่รอรถมากกัน เดี๋ยวรอรถมา
ดึงดึงดึงอะดึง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  อะดึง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 
เดินนางเดินเดินเดินนางเดินตึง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 
เดิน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 
ตึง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 
โอ้ยหมุนเบิ้งคนมานี่
หมุนจนเวียน หมุนจนเวียนนะคะ
ว่าได้คือแต่ชุดไหม
เดินนาง
อ่ะเดินนางเดินก่อนเดินนางเดิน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 ตึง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 มาแล้ว เดินนางเดินเดินเดินนางเดินตึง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 
ตึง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 อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง
เดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
ตึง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 
ตึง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 
ตึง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  ตึงตะลึงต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 ะลึงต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 ะลึงตะลึง ม่วนหลาย
นาริตะนะสนามบินเชียงใหม่
โอ้ยดีใจหลาย
เดินดังเดินเดินดังเดินเดินดังเดิน
ดีใจหลาย
เดินดังเดิน
เดิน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 ยังลูก
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอรถมาก่อนนะคะ
ตึงตึงตะลึงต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 ะลึงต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 ะลึงตะลึงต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 ะลึงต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 ะลึงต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 ะลึงตะลึงตึงตึง อ่า อ่า
บ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทำไง
ระวังระวังน้องออกไปหารถเด้อ
สวัสดีค่ะทำไงคะ
สวัสดีค่ะไหนสวัสดีค่ะดิ โอ้ยมันจับอยู่ใส่กระด้ง แฟนคุณคอพับดิ พับพับ แฟนคุณคอพับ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  พับพับพับ
บาย
พับพับพับ
จ้าก่อนจ้ายังจ้ายัง
จ้า จ้า คือคือถ้าชุดนะเอาเอา เดินตามคนสวย เดินตามคนสวย จ้า
ได้รับทองคำบนเครื่องนะคะขอลงเครื่องนะขอหนาวมากเลยค่ะ รับทองคำบน
โอ้ยแอนแอนแอน แลนเร็วค่ะพี่นอน วิ่งเร็วมาก แฟนคุณคอพับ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  แฟนคุณคอพับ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  แฟนคุณคอพับ
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้ายัง
รอรถอยู่นะคะเราเช่าไว้
อาจารย์
โอ้ยเกิดขาหมู
อาจารย์ อาจารย์ไม่นั่งเลยนั่งนะลูก เป็นผมพอค่ะ
ค่ะกระเป๋าอามีสองใบ สีแดงกับสีน้ำตาล สองใบนี้จ้ะ
อาจารย์ ไปไหนเธออารมณ์ดีมากเลยคุณตา หืมใช่ของเราอารมณ์ดีครับ
ตูตะตูตะตูตะแฟนคุณคอพับ พับพับพับ
ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่เราจะเดินทางไปยังเชียงรายนะคะเป็น
ว่าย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  ว่าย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 
มีใครเอ่ยจับขาเขาดึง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 
ดึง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 ตะลึงตะลึงตึงตึง ตึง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  แอนแอนแอน ไอไอไอ แฟนคุณคอพับ พับพับพับ พับพับ
ไอ้ตามมานี่ลูกไม่จับไม่จับปะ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 เอ็มพาเที่ยว
จะเข้าไปข้างในนะคะ ดึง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 ระวังระวังรถ
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะไปที่พักแล้วนะคะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวเราจะไปที่พักแล้วนะคะ ไปไปไปเดี๋ยวเราไปที่พักแล้วลูก ลูกขึ้นรถขึ้นรถป้าป้าไปแล้ว ป้าป้าไปแล้ว
ดึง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 
ไปขึ้นรถกันไป ไปแล้วลูกไปแล้ว
ไปแล้ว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  แฟนคุณก็พับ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  พับพับพับ มาเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาน้อย ตุ๊กตาน้อย ตุ๊กตาน้อยนะคะ อ่ะ bye bye ก่อน bye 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 จุ๊บจุ๊บเราจะขึ้นรถแล้วนะคะ บักขึ้นรถลูก เหมือนตุ๊กตาไหมคะตุ๊กตาน้อย ตุ๊กตาญี่ปุ่น ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะคะ bye bye ก่อนลูก bye bye
บายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายกล้อง
bye bye กล้องก่อน ทางนี้ลูก bye bye จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจ้า
จุ๊บจุ๊บ bye bye สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บนะคะ จุ๊บ จุ๊บเดี๋ยวเราจะไปเชียงรายกันต่อนะคะ bye bye จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ